ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมสมยศบุญคงนะครับ จากออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ read ค่านะครับ หรือว่าการอ่านค่าตัว NAND นั่นเองนะครับผมตัว NAND ตัวนี้นะครับ ก็เจอปัญหาอยู่ว่าในส่วนของตัว NAND นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone 6s นะครับ อาการก็คือNAND เสียนะครับ เรา flash ROM หรืออัพ iOS ไม่ได้นะครับ แล้วก็เอา NAND เนี่ยมาอ่าน เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ค่าในส่วนของตัว serial number แล้วก็ SN แล้วก็ Wi-Fi นะครับ Bluetooth ตัวนี้ครับผมเพื่อในการ activate ตัวเครื่องนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับฟรีเกี่ยวกับการหาค่า SN แล้วก็ Bluetooth นะครับของตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับณ ปัจจุบันนะครับผมวันนี้ก็แน่นอนครับเป็น iOS 15 นะครับ ซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะ jailbreak ได้นะครับ เพราะว่าการที่จะใช้ตัวโปรแกรม 2 โปรแกรมนี้เพื่อที่จะ read ค่า SN แล้วก็ Wi-Fi Bluetooth ตัวนี้นะครับ เพื่อไป activate ตัวเครื่องเนี่ย ต้องทำการ jailbreak นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ ล่าสุดนะครับ บังคับให้อัพบน iOS 15 แล้วก็ ตัว checkra1n นะครับ ยังไม่สามารถ jailbreak ได้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองนะครับว่า ทางโปรแกรมนะครับ ทางตัวกล่องนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ Magico ตัวนี้ จุดขายนะครับ หรือว่าจุดชูโรงของเขาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าสามารถอ่านเม็ดที่เสีย หรือว่าเม็ดที่แก๊ง JC เนี่ย read ค่าไม่ได้นะครับตัวเขาเนี่ยสามารถ read ค่าได้นั่นเองนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกผ่านคลิปตรงนี้ก่อนนะว่า ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ทำนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อที่จะ ดูถูกหรือว่า ดิสเครดิตนะครับทางกล่องของค่ายไหนค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผม มารีวิวเพื่อที่จะ ลองดูนะครับ ว่าผมตัวผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะ ผมก็จะมาลองในคลิปนี้ว่ามันดีจริงหรือเปล่ามันไม่ได้ แล้วก็เรา เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ ปัญหานี้นะครับ ถ้าหากพี่ๆช่างเจอปัญหาเนี้ยก็สามารถมาแก้ไขกับปัญหากับผมได้ ถ้าพี่ๆมีเฉพาะกล่อง JC นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ใช้ในส่วนตัวโปรแกรม JC กันก่อนนะครับ ผมโปรแกรม JC ตัวนี้นะครับ นะครับ เม็ดแนนคือเม็ดนี้นะ ผมก็จะทำการ mark ไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัวS ละกันนะครับ ตัว S ตัวนี้นะ เม็ดนี้นะครับ เราเขียนกันตัวนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะเอาใส่ บนแก๊งเลยนะครับผม แบบนี้นะ ผมก็จะเสียบสายเข้าไปครับ มาที่ NAND นะครับเนาะแล้วก็ทำการปิดฝาให้มันนะครับ สังเกตตัวไฟบนนะตัวนี้ก็จะขึ้นแล้วนะ ผมจะทำการ connect ครับผม Connect ในส่วนตัว port นะครับของตัว JC เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกด Quick Info ครับ จะเห็นได้ว่าตัวโปรแกรมนั้นไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับผมตัวนี้นะ จะเงียบกริบเลยผมทำการถอดก่อนนะครับ ผมเสียบสายอีกทีนึงนะครับนะ แล้วผมก็กด refresh นะครับ แล้วก็กด connect ครับ connect แล้วก็ผมก็จะปิดฝามันนะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นะครับ จะนิ่งแบบนี้เลยนะครับ กด refresh อีกทีนึง กด connect ครับ จะเห็นได้ว่าตัว JC นั่นนะครับ มันจะไม่เจอเม็ดเลยนะครับนะไม่เจอเม็ดเลยผมกด connect นี่นิ่งกริบเลยนะ ผมก็จะทำการเอาใหม่นะครับ ผม ถอดนะครับ แล้วก็เสียบใหม่นะครับ แล้วผมก็จะเปิดโปรแกรมใหม่นะ คือตัวเลขข้างบนนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็จะวิ่งประมาณนี้แหละ 90 กว่าๆนะครับ 85 94 92 นี่แหละนะครับ ปกติที่ผมใช้ก็จะเม็ดปกติก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ครับผมกด connect อีกทีนึงครับ ก็ยังไม่เจอนั่นเองนะครับ ผมเปลี่ยนแนนอีกเม็ดหนึ่งแล้วกันนะครับ เม็ดนี้นะ เม็ดนี้นะครับ มีเลข 16 ติดอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ ผมเปิดมันนะผมเปิดแล้วก็ผมก็ มาร์คผมว่าผมใส่ตรงแล้วนะ ผมปิดมันอีกทีหนึ่ง ลองอีกทีหนึ่งครับ นะครับ เพราะว่าผมลองหลายทีแล้วนะเม็ดนี้มันจะไม่อ่านนะตัว S นะครับผมลองอีกเม็ดหนึ่งนะครับ เม็ดปกตินะครับ ขึ้นไหม เห็นไหมครับ ถ้าเม็ดปกติมันก็จะเจอเลยเห็นไหมตัวนี้เป็น16จิกนะครับไม่บอลขาเหมือนกันนะผมให้ดูก่อนว่า ผมไม่ได้บอลขาแนนเหมือนกันนะ ตัวนี้ที่อ่านเจอนะครับตัว16นี้ ก็ไม่ได้บอลเหมือนกันนะเทียบกัน ไม่ได้บอลขาเหมือนกันนะครับเราเอาตัว S ตัวนี้ใส่อ่ะไม่เจอเลยนะครับ ผมเอาใส่ตัวนี้นะ ผมกด Quickly Info ครับ ก็จะเงียบๆแบบนี้เลยนะครับไม่เจอเลย ถ้าเป็นตัวเม็ดอีกเม็ดหนึ่งที่เป็น16ตัวนี้เจอง่ายเห็นไหม นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ยัง ใช้นะครับในส่วนของตัว JC นะครับทั้ง iPhone 6 7 8 จนถึง X จนถึง 11 นะครับเพราะว่า หน้าต่างของตัวเมนูเนี่ยมันใช้งานง่ายนั่นเองนะครับเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของตัว Magico กันบ้างนะครับเม็ดก็คือเม็ดที่เสียนะครับ คือตัว S ตัวนี้นะ ผมถอด JC ครับ แล้วผมปิดโปรแกรม JC ไปนะครับ ผมจะมาเปิดนะครับโปรแกรม Magico แล้วผมก็จะเอาเม็ดตัว S ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ผมเน้นย้ำก่อนนะว่าผมไม่ได้มาดิสเครดิตของทาง ค่ายใดค่ายหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการรีวิวแล้วกันนะว่าจุดขายเขาเป็นตรงนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาเพื่อจุดประสงค์นี้ก็คือ นะครับ ทาง JC เนี่ยผมใช้งานละว่ามันไม่อ่านไม่เจอเม็ดนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็จะจบงานไม่ได้เพราะเราไม่มีค่าเนาะ ถ้าเราจะส่งนะครับในส่วนของตัวIMEI ไปเช็คก็ได้นะครับก็คือก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงพอสมควรนะครับตัวนี้ เราจะใช้ IMEI ส่งเช็คก็ได้นะครับผมผม เปิดในส่วนของตัวโปรแกรม Magico มาเรียบร้อยครับตัวนี้เป็น iPhone 6s เนาะผมก็จะกดไปที่เมนู 6s ครับผม read information ดูก่อนว่าเจอไหมนะครับ ผม read ดูก่อนเลย นะครับ ตัวนี้ก็บอกว่า not reporting นะครับไม่เจอเหมือนกันนะครับไม่เจอเม็ดเหมือนกันนะ ผมกดอีกทีนึงครับ ตึ๊บ เจอไหม ไม่เจอนะครับผมทำการเปิดขึ้นมานะครับ ขยับมาสักเล็กน้อยนะครับ ปิดไปนะครับกด เหมือนเดิม ตอนนี้ก็จะไม่เจอเม็ดนะครับ ไม่เจอดิสเหมือนกัน ผมก็จะมาในส่วนของหน้าต่างนะครับ หน้าต่างที่ชื่อว่า Erase and Repair ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ หน้าต่างชุดนี้ในการทำงานชุดนี้นะครับ ผมก็จะสั่งให้มัน detect hard disk โอเค มันเจอนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดโตชิบ้านะครับ ขนาด 32 จิก โอเคครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมนั้นเจอนะครับ เจอตัวเม็ด แต่ว่าอ่าน read information เนี่ย read ข้อมูลเนี่ยไม่ได้นั่นเองนะครับ read ไม่ได้นะครับ read ไม่ได้นะ ผมก็จะเริ่มทำการ repair ครับ repair partition โดยกดที่ erase partition ครับ ตัวเนี้ยสังเกตที่ pop up ดีๆนะ เขาจะเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับ บอกว่าถ้าเรา erase all ตัวเนี้ยข้อมูลนะครับ จะ delete partition ทั้งหมดเลย เห็นไหมตัวนี้นะ ถ้าเราทำการติ๊กถูกให้มันตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เรานะครับ อย่าเพิ่งติ๊กถูกตรงนี้นะ ให้เราลองทำการนะครับ กดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ซ่อมแซมก่อนผมซ่อมแซม boot partition ก่อนผมก็กดไปแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มซ่อมแซม boot partition ครับ ผมจะยังไม่ล้างทั้งหมด ถ้าเราล้างทั้งหมดเนี่ยข้อมูลมันจะหายไปใช่ไหมครับ ผมจะเริ่มทำการซ่อมแซมก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังซ่อมแซมเสร็จเนี่ย เราจะสามารถ read นะครับ ค่า SN Wi-Fi Bluetooth อะไรได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอรับชมครับสักครู่ครับ รอตัวโปรแกรมสักครู่นะครับ ตัวนี้ตัวโปรแกรมแจ้งว่าทำการ repair เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแจ้งตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการกด read information อีกครั้งหนึ่งครับป๊าบ ดูสิ เห็นไหมครับว่าตัวนี้นะครับเราสามารถ รู้ในส่วนของค่า SN นะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็ค่าความสำคัญช่องบรรทัดนี้ได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมทั้งที่ก่อนหน้านี้มันจะ read ไม่ได้ผ่าน JC นะครับตอนนี้ผมจะขอแคปภาพหน้าจอไว้สักครู่หนึ่งนะ เพื่อที่จะ ส่งต่อให้พี่ๆช่างนะครับสำหรับพี่ๆช่างที่เจอ ปัญหานะครับก็ ส่งตัวเม็ดแนนเนี่ยเข้ามาเช็คที่ผมได้เลยนะครับ สำหรับพี่ช่างที่ ทำงานนะครับออนไลน์กับผมนะครับประจำก็ผมเช็คให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแค่พี่ๆส่งแนนมาให้ผมก็พอแล้วนะครับผมเช็คให้ฟรีเลยผมทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองเอาเม็ด16 ตัวนี้นะที่เรา read เจอเนี่ยใส่ JC แล้วลองล้างแล้วลอง read อีกทีหนึ่งนะว่า JC จะสามารถทำได้เหมือน Magical Box ตัวนี้หรือเปล่านะครับตัวนี้ผมสำเร็จแล้วนะเมื่อกี้เห็นไหมว่าเราทำการ read information นะครับ เม็ดที่ตัว S ตัวนี้นะมันไม่เจอเห็นไหมครับ พอเราทำการ erase เสร็จเรามา read information ปุ๊บเจอเราได้ข้อมูลเรียบร้อยข้อมูลสำคัญของเราได้เรียบร้อยนะ ผมปิดทิ้งไว้นะผมปิด โปรแกรม Magico ออกไปครับผมจะมาที่ JC อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะว่า ผมจะเอาเม็ดเบอร์16ตัวนี้นะใส่เข้าไปนะครับ ผมเสียบครับ ของทางค่าย JC นะ ไปที่ Connect ครับ Refresh ครับ ตัวนี้เจอเม็ด16 จิก Toshiba นะผม read information ตัวนี้เจอข้อมูลนะครับตัวเม็ดตัวนี้เจอข้อมูลนะผมจะทำการ format นะครับผมติ๊กที่ format ตรงนี้นะ format ตัวนี้เห็นไหม force partition ไหนเนี่ยครับ partition ต่างๆนี่นะ ผมตอบ yes ครับผมตอบ yes เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันทำแจ้งว่าตัว JC เนี่ยได้ทำการ format เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ quickly info ครับ เห็นไหมว่าค่าต่างๆนั้นมันจะหายไปเลยนะมันไม่มีให้ละเลือกล้างเหมือนตัว Magical Box ตัวนี้นะเห็นไหมครับมันคือข้อแตกต่างนะครับ ก็คือ จุดประสงค์ที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยผมมีตัวนี้อยู่แล้วเห็นไหมแต่ผมซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะทำการแก้ไขปัญหาตรงที่ว่า เม็ดตายแล้วมันไม่เจอเม็ดนะครับมันเม็ดตายแล้วมันไม่เจอเม็ดตัวนี้แหละครับเราก็เลยใช้ในส่วนของตัว Magico Box ตัวเนี้ยที่เราทำการล้างแล้วก็ read ข้อมูลตัวนี้มาได้นั่นเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับค่า Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ MAC Address เกี่ยวกับ เครื่องตัวนี้สามารถส่งกลับเข้าไปเลย ไม่ต้องไปเสียเงินส่ง IMEI ในการเช็คผ่านเซิร์ฟเวอร์เพราะว่า ตอนนี้มีต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ราคา1,000กว่าบาท ถ้าพี่ๆที่ทำงานออนไลน์กับผมเป็นประจำนะครับปลดล็อกรหัสหน้าจอปลด Gmail นะครับ หรือว่าส่งงานปลดรายเดือนกับผมเป็นประจำพี่ส่งติดปัญหานี้พี่ๆส่ง NAND มาให้ผม ผมทำให้ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย หรือพี่ๆที่ ไม่ได้งานออนไลน์กับผม พี่ๆก็ส่งมาเช็คกับผมได้นะ ค่าใช้จ่ายไม่แพงครับ รับรองถูกกว่าที่พี่ๆจะส่ง IMEI เข้าไปเช็คแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะ NAND ตาย read ข้อมูลไม่ได้ส่งมา read กับผมได้นะครับ ครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ